ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนสุหม่องสุบอนครับมาพบมาพอกับอนันต์ทั่วคือเก่านะพี่น้องเนาะ ครับผมกับผ้าพ่อแม่เอ่ยน้องมาเบิ่งเอาง่วมาเสือเอาง่วมาเหลือเอาง่วคือเก่าล่ะพี่น้อง ครับมื้อนี้พามาเบิ่งง่วแม่นางพอดวนครับ มื้อนี้เห็นกันอยู่สามแม่สามโคมครับพ่อนางแม่ดวนครับเบิ่งแต่ละคลิปแต่ละโตบ่ผิดหวังนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเห็นเราอยากได้เด้อครับเบอร์โทรศัพท์เพิ่นให้ หรือพี่น้องอยากมาเบิ่งตัวจริงมาเล่นมายามมาจับมาบายเบิ่งก็สามารถมาได้เนาะบ้านโนนเพก ตำบลหนองแว้งโศกพระอำเภอพ้นจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องนี่ครับมา นี่ครับพ่อเลยครับแม่นี่ครับลูกครับโอ้เอาราคาสิเป็นยังไงเนาะครับเนาะนี่มันนี่เบิ่งกันแขนๆแน่นๆครับจัด แต่ละโคมแต่ละโตนี่ให้พี่น้องบ่ผิดหวังครับ ไปพบไปพ่อกับพ่อด่วนแล้วนะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับพ่อด่วน
สวัสดีครับคุณอนันต์ครับครับ แฟนครับ เอฟ ซี ของคุณอนันต์หรือว่าของแม่นางเลยครับเด้อ
ครับ
บ้านนี้ก็โดนโดนพอกันเทื่อนึงครับนอกจากว่าแขนกระเจ็บครับหางัวกับว่าใครได้ครับแล้วก็หางัวกับเน้นจักน้อยครับ
<laughs> เออเออ ครับ
เน้นใส่คนเลี้ยงจักน้อยครับผันเด็ดนี่หลายมันก็บ่เป็นตะเลี้ยงเนาะครับเนาะคันมุนหลายก็เลยกับพ่อเลี้ยงพ่อไปพ่อมาพ่อราคา
อืม
เกษตรกรซื้อได้ง่ายๆนี่แหละครับ
อืม
บัดนี้ก็ขอให้คุณอนันต์พาเพิ่นลงราคางัวได้เด้อครับเด้อ
ครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันเบอร์แรกครับ เบอร์แรกเป็นแม่ลูกลูกแม่ประเภทลูกหนาตึบครับ ตัวนี้ลูกพ่อใดเนาะครับนี่
ตัวนี้ลูกสีประดูเด้อครับเด้อ
ลูกสีประดู
ครับเบิ้ง
ครับพี่น้องก่อนไปก่อนมาให้ราคาพี่น้องก่อนเนาะ
ครับ
เปิดให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงหลายเป็นไดครับราคานี่
อันโคมนี่ตัวนี้ก็เปิดไว้เจ็ดสิบเจ็ดเด้อครับเด้อหน้าตาเบิ้งครับหน้าตาเบิ้งเอาเลยค่รับ
ไม เจ็ดสิบเจ็ดครับพี่น้อง
ครับ หน้านุ่นตูนสวดดีครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเป็นงวดลูกแรกสิครับ
เมื่อลูกแรกครับลูกสองทับไว้เดือนกว่าๆแน่นี่แหละครับ
โอ้แม่ทับใบเดือนกลัวทับพ่อได้ไหมครับแม่นี่
ตัวนี้ทับอัน เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมเปิดเบิ้งอันนี้โอ้ตัวนี้ทับอันฮุตตันไว้ครับ
แม่ทับโฮตันนี่ครับใบเอาให้พี่น้องเบิ่งหลักฐานก่อนนะครับเนาะ
ครับนี่ตัวทับ สีประดูเกิดมาแล้วครับ
ใบเบอร์หลอดมีครับแม่ทับโฮตัน
บดเต็มที่เลยแหละครับแม่
แต่ว่าลูกสาวไอ้สีประดูนี่เนาะเคเอฟเนาะนี่พี่น้องลูกสาวเพิ่นนี่เด้อนี่เห็นอยู่นี่
ครับ ครับ
ราคา
เจ็ดหมื่นเจ็ดครับ
แม่สูงหลายไปเลยครับแม่
แม่มันสูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวกได้ครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวก
ครับ
เป็นงวดลูกแรกเนาะ
ครับ
บัดนี้ลูกสีประดูลูกตัวนี้ครับแดงๆช้ำๆหน้าหนานี่ได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้มันจะเข้าแปดเดือนเก้าเดือนเหรอครับ
โอ้สิเข้าแปดเก้าเดือนโอ้พี่น้องเลยเบิ่ง
ครับผม
ไม่เยี่ยมครับประเภทแดงจึงคืงพี่น้อง ปื๊ดสีประดูผมจะเห็นลูกเพิ่นงามคักงามแน่ครับ เอามาเบิ่งข้อเพิ่นเด้อครับพุ่นอ่ะ
แล้วเบื้องห่าง เดี๋ยวเบิ่งหางเพิ่นโอ้
พูดนะ
เดี๋ยวเบิ่งน้ำใต้น้ำล่างเพิ่นครับ
ข้อนี่ย่นย่นเลยครับเลยเบิง
ผมว่ามันหั่งมิมหั่งผึ่งข้างล่างครับ
<laughs> เล็บ ถือว่าโก้งามสักจึกขาตรงครับนอกกำลังตั้งโจโก้ขึ้นลำโต เลิก
เง่าครับลำโตเง่าดีพูดอ่ะ
น้ำลาง หนาด้วยครับนี่ประเภทหนาโอ้บันทายไปพี่น้อง เค เอฟ นี่ เครื่องดำปื้อปื้อ
ครับ
นี่ใสก็ดีเนาะ
นิสัยดีด้วยครับ
คุณคุณเชื่องเชื่องครับ ว่ามันที่สูง ซ้ำแม่หรอตีนี่ไหม
สูงที่ร้อยสามสิบแล้วล่ะครับ
โอ้พี่น้องร้อยสามสิบกว่าได้เนาะ
เบื้องหนังข้อหนังหยังครับเบื้องทายืนทาหยัง
นี่ แม่ก็เชื่องเชื่องได้พี่น้องบ่หายบ่ฟึดบ่ฟัดเด้อเบิ่ง
ครับ แมงร้อยสี่สิบเจ็ดดึงดอกครับเรือสี่สิบเจ็ดบวกก็แม่มัน
ความสูงแม่ร้อยสิบเจ็ด
ครับ
โอ้ผมว่าลูกนี่น่าจะได้ร้อย
สามสิบแหละครับ
สามสิบบวกกันได้เนาะ
ครับนี่เล่าสามสิบ
ประมาณสามสิบห้าบาทพ่อด่วน
นี่เล่าสามนี่แหละครับเบาตำๆหน่อยแล้วเล่าสามสิบเอ็ดสามสองเบาตามตามไว้ครับ
อืม เออ
แต่ว่าเบาเรียกลำตัวตะลูมันนี่ว่ามัน
เหลือกินเหลือใส่
คักแล้วล่ะ ครับ
หนาของบาจังหวัดนะ มา มาบาจังหวัดเนี่ย ห่วย นี่นี่ฮะบางคนหางไงคักปุดอะ
หางกะลามดีครับพวกหางดี
มาเบิ่งแม่บัดนี้ครับ คอเล็บขาหน้าขาดำ
ดีเบิดครับ
ขอบตาดำขอบหูดำด้วยครับแม่นี่ เล็บหน้าเล็บหลังคอบ่มีแผลบ่มีบาด เด้อพี่น้องเด้อนมก็ดี
นุ่มเบิ่งแน่เด้อครับบอกเพิ่นแน่นั่นมีจุดเฉียงวันนั่นครับนั่นบ่มันจริงดอก
ใส่ โอ้เป็นเป็นตุ้มชิงวันอยู่ด้านซ้ายติ
ครับนี่นี่
เออนมเลี้ยวดีเด้อครับเด้ออันตุ้มชิงวันหรือติ่งนี่บ่ถือว่าเป็นตำหนินะครับเนาะ
บ่ถือว่าเป็นตำหนิหรอกครับมันคันมันติงมันก็ยาวกว่านี้ครับนี่
อืม
คันมันคนก็มันจัวฉีดสิแมงวันล่ะครับ
ครับ นี่เบิ่งรอบๆโอ้พี่น้องเบิ่ง นมสวยดีดีน้ำลางย้อนโอนต้น สีแม่สีแดงบ่คักเด้เนาะ
ครับแดงเรื่อยๆครับสีแม่พูดเอาส้นกันอีกแล้ว
สีแม่ออกแดงเรื่อยๆนี่พี่น้องหน้านุ่นตูนดีดีครับแม่นี่ ขอบตาขอบหูดำ การทรงลูก จังพี่น้องเห็นแล้วครับนี่ อ่ะเบิ่งลูกเพิ่นอีกรอบนะครับเด้อเพิ่นอ่ะ เบิ่งการย่างพี่น้อง เบิ่งการเดินเกินเหินจันย่างโอ้ยเหลือใจเด้อเบิ่ง คันแม่นสั่งน้ำหนักนี่
<laughs> ว่ามันห้าร้อยโล
ใหญ่กว่าหนักกว่าแม่ครับขั้นขั้นสั่งน้ำหนักใช้กันนี่นี่หนักกว่าแม่แท้ๆไม่ฟาดอีกจักบาทเนี่ยนะเหรอเป็นไงแท้ หืม หืมหืมพูดพูดอ่ะ โค่นหาง เอา นี่โคมแดงเด้อครับราคานี่ละ ซื้อแม่ซื้อลูกแค่แม่รถตัวนี้เนาะ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเบิ่ง เรื่องบัดยาง
เทิงทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ
พูดน่ะพี่น้อง
แต่ว่าลูกนี่มันคักอีหลี
ครับบัดนี้ก็สิพาเบิง ตัวต่อไปเนาะ ครับพี่น้องครับเบอร์ที่สองครับ
ไปเอามาไปเอาใบมา
เป็นแม่ลูกลูกแม่ด้วยครับ
สองใบละ
แม่นี่น่าจะติดกระทบนะครับแต่ว่าลูกแดงจึงคืง แม่สีขาวเท่าโบดครับตัวนี้ลูกพ่อใดพ่อด่วน
ตัวนี้ลูกกันเอาเอามาเบิ่งลูกหลานจื้อบ่ได้
เดี๋ยวได้ครับพี่น้องเบิ้งใบก่อนนะครับเด้อ
พี่ๆครับพี่ๆอันตัวนี้ของอัน
ตัวนี้ลูกของ ไวแซด
ครับ
นี่ครับโรเบิร์ตด้วยครับเด้อ
โรเบิร์ตครับ
ลูกของโรเบิร์ตสองหนึ่งหานี่ครับนี่
เอา
ลูกสาวโรเบิร์ตสองหนึ่งหาอายุจักเดือนพ่อด่วน
อายุที่เขาสามเดือนกว่าครับ
โอ้สิเข้าสามเดือนกว่า
เบิ้ง เบิ้งทายืนครับ <laughs> ลำตัวลำนี่ครับ
ไม่ สวยแท้ ข้างล่างนี่ย้อนเหยียบสิติดดินครับหนาครับแม่นี่ได้เลิกได้หนา ได้ย่นครับ บันนี้ราคาครับเบอร์สองแม่ลูกนี่
ราคาแม่ลูกนี่บ่เปิดหลายหรอกครับแม่นี่ราคา หกสิบเก้าครับ
หกหมื่นเก้า
ไม่ครับ
มีนี่พี่น้อง
แม่มันนี่สูงร้อย จะห้าสิบเจ็ดบวกด้วยครับ
แม่สูงร้อยห้าสิบเจ็ดบวกเป็นว่า
ทับไว้อีกสองมือพ่อสองเดือนแต่ว่าผมยังไม่ทันตรวจด้วยครับผมว่าจะรอตรวจแล้วผมก็ยากก็ไม่ทันได้ตรวจครับให้พี่น้องไปตรวจเอาเองครับ
โอ้ ที่ ทับใบแล้วสองเดือน
ครับ
อีกหามือสิถึงสองเดือน
อีกสองมือครับ
โอ้อีกสองมือสิถึงสองเดือน
ครับพ่อตรวจได้แล้วล่ะแต่ว่าผมยังไม่ทันตรวจ
คันพี่น้องเบิ่งอยู่นี่น่าจะถึงสองเดือนแล้ว
<laughs>
<laughs> ไม่สูงระดับนี่เนาะ
ครับ
สีขาวจูนพูนออกเท่าโบสด้วยครับเด้อ
งวดเท่าโบสครับ
หนานุ่นตูนสวดครับคอแข้งขาเล็บดีไม่มีบาดไม่มีแผล
เด็บดีเบิด
สูงระดับนี้นี่บ่ธรรมดาครับการส่งลูกการให้ลูกแดงจึงคือ
เอาละ เบิ้งครับ
นุ่มส
พูดอ่ะ
ี
ท่วมหัวผมหมดเลย
ไม่มีติงนี่ครับเอายกกล้องขึ้นเบนพอด่วนเลยเพื่อน
<laughs> พูดอ่ะ
ห้าสิบเจ็ดเนาะ
ทางสูงร้อยห้าสิบเจ็ดครับ
หุ่นอ่ะห้าสิบเจ็ดนี่บ่ธรรมดาเลยครับเบิ่งหุ่นดีครับจับบายได้
ครับเบิ้ง
เครื่องดำปื้อปื้อแล้วพี่น้องล่ามเลิก
เบิ้งครับเบิ้งพูดอ่ะ พูดอ่ะหางอ่ะ
ยังค้นหางไงบันท้ายสี่เหลี่ยมครับ นมสวยครับลูกตัวเห็นอยู่นี่ลูกตัวใดเพิ่นก็ครับ
ตัวอันที่สองครับ
ตัวที่สอง
ตัวที่สามในท้องครับ
ตัวที่สามเป็นรุ่นเอาในท้อง
ครับ
ติดบอติดพันหูครับเพราะว่าทางเข้ากับพันติตรวจ
ครับเพราะว่า
ให้พี่น้องไปตรวจเอา
อีกสองมือนะครับอีกสองมือก็ถึงสองเดือน
อืมอีกสองมือถึงสองเดือน
ผมว่าอาจจะติดอยู่ดอกแต่ว่าผมยังไม่ทันตรวจครับสามารถตรวจได้แล้ว
ก็สามารถตรวจได้เนาะ กล้ามเนื้อหลายครับโค้งสางไงโค้งสางดีกล้ามเนื้อหลายครับเปิ้นขาไง
สามารถ สามารถตรวจได้แล้วครับนี่
ปืนง่วงมาคุณแท้
งามครับงาม
เอาบักลาไล่ลูกมาเบิ้ง บัญชีไล่เบิ้งลูกเนาะครับเนาะบัดเนี่ย
เบิ้งแม่กักๆแล้วก็เบิ้งลูกครับเบิ้ง
น้ำใต้น้ำล่างนะครับย้อนโอนต้นง่วงไม่นี่เลยโค้งสางไงนิสัยดีคุณเชื่อง
ครับ ง่วงไงนี่ใสดีครับ
มองนี่นะครับมองอยากได้แห้ง
แต่ว่าติดกระทบครับ
อืมติดกระทบจังไรละพี่น้องเนี่ย บ่แม่นฮินดูนะครับติดกระทบครับ
บ่แมนครับง่วติดกระทบครับ
คันฮินดูหูบักบิดเล่นบ่
บิดเลยครับ
คันฮินดูหูต้องบิด
ครับเบิ้งลูกบาเนี่ย
บ้านนี่ลูกครับบ้านเนี่ยเอาสีมาจะใสบ้านเนี่ยว่าตอนนั้นพอครับ ลูกสาวของ เจ้าระเบิด วาย แซด สองหนึ่งห้า
ลามครับบ่ครับลูกโอ้ย
เอา ซื้อสองรุ่นสามแล้วนี่ครับพี่น้องตัวนี้พึ่งสีได้สามเดือนกว่าหน่อยๆคันโซดแปดเก้าเดือนสมูเขานี่
ครับ โอ้เบิ่งบ่ได้ครับ <laughs> เง่าคือแม่สูงพร้อมครับ
มันสิเบิ่งได้บ่ครับ หนังนี่หยุมติดมือครับ
ลึกก็ลึก
หนังนี่ สีแดงจะคือค้นหางไงแล้วตัวเน่าคือแม่ ชีดื้อ
ครับ
เป็นง้อชีดื้อด้วยครับเด้อไผบ่รักผู้ใดบ่มักง้อชีดื้อหนีบ่ต้องเอา <laughs> หาตรงนอกตั้งครับ
เบิ่งเนื้อเปียง
นี่
หยอกละกันนะครับง้อหน่อยนี่
เลียนให้ตะคนหยอกครับเนี่ยจึกเบิ้งพี่น้องเนี่ยเอา
นั่น
คุณทำไรนี่ครับเนี่ย โอ้แม่ก็ดีเลยครับบายลูกบ่ห่วงเลยเลยเบิ้ง
ครับนั่น บ่หวงครับ
บ่ส้นบ่หายบ่ฝึดบ่ฟัดจังซี่เป็นตาเลี้ยงคักเด้เนาะเลยเบิ่งปื๊ด
ครับ นี่
งัวจังได๋เป็นนิสัยดีเสียเป็นงัวแสนรู้ตัวนี้แม่
ครับ
เบิ่งข้อเบิ่ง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 พี่น้องเบิ่ง
สีนี่แหละครับเจ็บมาอย่างคักเลย
เบิ่งข้อเบิ่งข้อเบิ่งข้อเอ้ย
พูดอ่ะ ตั้งข้อตั้งหยังเพิ่น
อุบาทอุบาย เอา
เบิ่งเนื้อเปียงเพิ่น
แดดบดมาย่ำคนเบิ่งงัว
พูดอ่ะ เอ้ย จังไดมันหนังนากระดอดงัว
นั่งหนาเขาเนาะพอดอันดวนเนาะ
ครับน้ำใต้น้ำล่างลึกลึกตลอดเลยเด้ครับว่ามันลึกใกล้ๆซ้ำ
ไปซอก ไปซอกหามาแต่สายมาได้คักได้แน่
นี่แหละครับสาเหตุว่ามัน
เอ้
โดนๆยังได้ท้ายเทื่อนึงก็เน้นๆจักหน่อยครับ
ย เน้นๆบักหาว่าผู้ใดพอนี่ว้าวเลย
ครับ ก็ พ่อพ้นเลี้ยงได้นี่แหละครับ
อืม ราคาหกสิบเจ็ดเท่าไหร่ก็พอดอน
หก หกสิบเก้าครับ
เออราคาหกหมื่นเก้าไหมพี่น้องต่อรองได้
เออแต่ว่า บอกนี่เด้อครับว่าหนึ่งมันขี้ดื้อไรนี่
ใส
อันห้อยอันลวดน้ำของมั้นมันเศร้าแล้วล่ะแต่ว่ามันเป็นแปลวน้อยเดียวนี่ครับนี่
โอ มันมันมันตำกันใส่อัน
ครับมันดื้อ
ตำกันใส่รวดน้ำติ
ครับนั่นตามความสะดวกน้ำเราป้าเขาเพิ่น
ตำกันกับใส่ลูกแม่อยู่ต่อไปนี่เนาะ
ครับนี่นี่ครับเบิ้งบาทมันสิเศร้าแล้วล่ะเดี๋ยวอยู่จอจอมก้อยนี่
โอ้ มักตัวง้อคุณค่ะคุณแน่เลยพี่น้องเลยเบิ่ง มันคนหางเอ้ยคนหางไหม
จับเจ็ดจับยังเบิดแล้วล่ะครับเหลืออยู่ทอจอมก้อยนี่ล่ะพูดอ่ะ <laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวเบิ่ง เง่าคักสูงได้แม่เนาะ
ครับไงเลยแม่ครับดูกไง
แดงได้พอ ดูกใหญ่สำง้อหน่อยตัวนี้ เป็นตาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่หลักครับ
ทับในท้องไว้หกแปดด้วยครับทับในท้องไว้จะได้สองเดือนแล้วล่ะ
ในทองทับ เค เอฟ หกแปดไว้นี่ครับในทองทับตัวนี้ไว้เด้อครับเด้อ
ครับ
อีกสองมื้อสิเขาสองเดือนให้พี่น้องไปตรวจเอาครับ
อีก ไปตรวจได้เลยครับไปนี่
คันแม่นตรวจพ่อนี่ปีบเลยครับ
ครับแม่น
ตรวจ ติดลูกนี่ปีบเลย
แต่ว่ายังแต่ผมบ่ทันตรวจเฉยๆครับซื้อหัวใกล้บ้านเนี่ยแต่ว่าเพิ่นทับแท้แล้วครับ
นี่ครับนี่ โอ้ลูกทาลายแท้
ครับ
ตบจากบาทกันนะฮะ แดงคักแท้ฮะจากบาทกันนะฮะ อือหืออือหือ อือ
เอาใบนั้น
หนาเลยเว้ยหนุ่มติดมือได้หนังไหม
ครับเดี๋ยวเบิ่งเฮ้ย
คันได้แบบนี้ไปจูงพาบ้านบ่อายคนแล้วเนี่ย
เลี้ยงก็บ่เป็นตาอายหรอกครับกินหญ้าก็กินเจียงนะครับติตีแน่นอนหนึ่งว่ามันสิกินเจียงงัวใหญ่ๆถือว่าเจียวหญ้าได้มันเจียวหลายแต่ถือว่าปืนก็ปืนใหญ่ๆ
อืม เอา
พูดล่ะ
โอ้สุดยอดครับมื้อนี้ควบหนึ่งควบสองได้อพี่น้องเด้อ
พูดล่ะ
ไปเบิ่งเด็ดเด็ดควบที่สามครับบัดเนี่ย ครับพี่น้องครับบาทเนี่ย
เบิ้งโค้มที่สามบาท
มาเบิงโคมที่สามเบอร์ที่สามเบอร์สุดท้ายโคมสุดท้าย
งัวบ่หลายครับเบิ้งกันง่ายๆเบิ้งกันหน่อยๆ
เป็นแม่ลูกลูกแม่ครับ มาเบิงลูกด้วยครับเด้อบัดนี้ คันพี่น้องฮู้ว่าพ่อเพิ่นสิว้าวเลยลูกพ่อไดครับ
ลวก ช็อกโกแลตครับ
นี่ ลูกสาวของช็อกโกแลต
ครับ
สีได้ช็อกโกแลตได้แม่แก้มกัน
ครับ ครับ
แม่เพิ่นจะออกสีนวลๆอืมแม่เพิ่นออกสีนวลๆเด้อครับเด้อ
ครับนวลข้าวเปียก เขาว่าบดมาหลายๆเลยนมดีครับ
บ้านนี้ ลูกนี่หนังหนาตึบ
ครับ
พูดน่ะพี่น้องเป็นงัวลูกใดเพิ่นครับ
งวดลูกแรกครับ
เป็นงัวลูกแรกอีกแล้วพี่น้องนี่สดอีกแล้ว
เบิ้ง ครับ
ราคาครับเบอร์ที่สามครับ
ราคาหกสิบสามครับตัวนี้
หกหมื่นสามพัน
ครับหนาคัก
ไม่
หนาคักอีหลี
หกหมื่นสามพันพี่น้อง
งัวแม่ หนาทั้งแม่ทั้งลูกครับตัวนี้
สูงหลายไปเลยครับแม่
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดเลยครับลูกร้อยสี่สิบเจ็ดบวกทอกันกับแม่แรกเลย
แม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวก
ครับอันนี้คือการวัดแล้วเด้อครับนี่
นี่คือรับประกันความสูงไว้อยู่วังนี่
ครับ บ่ได้วัดด้วยสายตาเลยครับอันนี้วัดแท้เลยครับ ร้อยสี่สิบเจ็ด
ลูกแข้งขานี่โอ้ยสองเดือนติ
ครับสองเดือนกว่าครับ
สองเดือนกว่าปื๊ดพี่น้อง ลูกของช็อกโกแลต
ครับ
เป็นงวดลูกแรก
งวดลูกแรกครับ ตัวนี้ท้องว่างครับยังบ่ทันทับไว้
เออตัวนี้ท้องว่างลูกเพิ่งได้สองเดือนกว่า
ครับ เบิ่งหนา
เมื่อกับคุณสุโตแท้พ่อด่วน
ครับ ข่วงกูโตครับก็จะวางสั่นแม่นางเราเป็นผู้หญิงเนาะเราก็ไปหาซื้องัวก็หาแต่ซื้อคุณคุณนั่นแหละครับ
อืมอืมอืม
คันบ่คุณเราก็บ่กล้าจับจังซี่นะครับผมก็เจ็บแขนจังซี่ผมก็เบิ่งบ่ได้นี่กำลังสิใกล้ขึ้นนะครับนี่มีน้ำออกมาแล้วนี่
อืม ปื๊ดข้อไหม เอาข้อมันใส่กระดอแข้งขาพี่น้องสักจึก หนาสวยครับแม่นี่หนังหนาครับ หลัง หลังแตกนะครับแม่นี่หลังแตก
หลังแตกแล้วครับหลังแตกแล้ว
บันนี้นอกตั้งโจโก้ครับ
เบิ้งเบิ้งทายางเบิ้งไทยเบิ้งหยังโอ้ยไทยกันหางเพิ่นเหมือนกัน
บัดนี้มาเบิ่งคอเบิ่งแข้งเบิ่งขาแม่ด้วยครับเด้อแม่นี่เล็บดีคอดี
เปิ้นใหญ่ดีครับแม่
บ่มีบาดบ่มีแผล
แม่ลึก
บั้นท้ายลำลาม
เปิ้นใหญ่ครับ
เครื่องดำปื้อปื้อครับนมสวยปุรุดปิลิตเลี้ยวๆนี่ครับโอ้เพิ่นสิขึ้นลงต้นนี่แหม
ครับเพิ่นได้ขึ้นแล้วครับ
นี่ครับเป็นประจำเดือนแล้วน้ำออกเลยครับนี่เพิ่นสิขึ้นแล้ว หน้าสวยครับแข้งขาใหญ่
นั่นเบิ้งกล้องซ้ำบัดนี้ <laughs> ให้เบิ้งกล้อง
นี่ครับ คุณคุณคุณ
เปิ้นแข้งเปิ้นขาบัดเปิ้นยืนโบดมาเต็มๆเลยเด้อครับ ถึงว่าสีบ่แดงจัดแต่ว่าก็โบดจัดครับ
อืม สีบ่แดงจัดแต่ว่าโบดดี
ครับ
นวล
เม็ดข้าวเปียก
บ่มีตำหนิครับ
บ่มีตำหนิหรอกครับรับประกันตำหนิทุกอันนี่นะครับ
ลูกนี่อ่อนซ่อนเลยเบิ่งน้ำใต้น้ำล่างลูกสาวเพิ่นครับ น้ำใต้น้ำล่างโค่นหางปื๊ดพี่น้องเบิ่ง บันทายตูนนู่นสวดครับโค่นหาง
หน้างามไม่เหลือกับลูกนี่
นม
งามขึ้นหน้าพอครับ
อืมอืม หนาแท้ ข้อนี่ดึงข้อก็น่าเว้ย ดึงข้อก็น่าตัวนี้ไหม มานี่เอาข้อไปดึงนะ เนี่ย นี่มึง นี่ <laughs> ข้อ ข้อย่นครับพี่น้อง หกหมื่น
หกหมื่นสามครับ
หกหมื่นสามอ้าว
ครับ ต่อรองกันอะไรกันคุณตัวเด้อครับนี่เด้อ ความความอันส่งกะส่งร้อยโลแหละครับบาทนี้ร้อยโลนี่ส่งฟรีครับกันไกลไปหันกะเว้ากันจักเล็กจักน้อยเด้อครับเรื่องค่ารถค่าแร่เพราะว่าผมบ่ได้ห้องแพงไว้เกินที่ว่าคาดที่ว่าส่งได้ไกลทั่วประเทศดอกครับแต่ว่ากันทั่วประเทศน่ะก็คือจัง ออกค่ารถซอยกันเอาครับ
อืม จะรับประกันเท่าเดียวครับ
การรับประกันกับสิบห้ามือรับประกันสากลนี่แหละครับเบื้องไทยแม่เบื้องหยังเลยครับรับประกันได้ครับแล้วนี่
ท้ายเปิดบักหลายเนาะสิเนาะ
ครับตัวนี้ท้ายดีครับท้ายเปิด
ท้ายท้ายเปิดครับแม่เพิ่นกล้ามเนื้อนี่ออกมาเป็นมัดเป็นมัดเป็นร่อน
เบื้อง แล้วเบื้องนมก็ดีแล้วครับตัวนี้
ลูกนี่ซีนหลายบอกง่ายๆนี่หนังซีนโอ้ย
ก็เบื้องต้นเนี่ยหนังเมียมันหลุด
หนุ่มติดปุ๊บเลย
<laughs> ครับ เปิดไว้แค่หกสิบสามนึงครับเบิ้ง เฮ้ย
เอาครับพี่น้องครับเบิ่งกันอยู่
สามคุ้ม
สามเบอร์สามโคม
ครับ
เด็ดเด็ดแน่นแน่นทับทับพี่น้องมักโคมใด
เบิ้ง กันแบบ อันน้อยๆ
เออ
คันแม่นหมกหัวกับหมกน้อยๆเข้มๆล่ะครับ
แคนจูโก้ โทรมาหาพ่อด่วนแม่นางเบอร์พ่อคุณให้ครับเอาพ่อด่วนครับท้ายสุด มีหยังฝากพี่ฝากนอนเขาอีกบ่
ก็บ่ ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับก็ขอขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ของแม่นางเลยครับเด้อทุกคลิปทุกคลิปก็สนับสนุนตลอดมาอย่างดีเลยครับเด้อเบิดกูคลิปเด้อครับเด้อคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ
ครับ ครับพอกันคลิปหน้าคลิปไม่คลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ สวัสดีครับ